สวัสดีครับสุขุมบ้านและที่ดินนะครับสำหรับคลิปนี้พามาชมโกดังโรงงานสวยๆนะครับอยู่ซอยสุวินทวงศ์ 57 เยื้องๆกับฮาราจูกุไทยแลนด์ถนนสุวินทวงศ์นั่นเองนะครับนี่พื้นที่ 1 ไร่ 3 งาน 18 ตารางวานะครับสร้างโกดังเกือบเต็มพื้นที่แล้วก็มีห้องพักคนงานเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมด้านในกันได้เลยครับ นี่คือถนนซอยสุวินทวงศ์ 57 นะครับก็ยังด้อยนิดหนึ่งยังเป็นลูกรังหินคลุกอยู่แต่ขนาดกว้างมากนะครับกว้างถึง 12 เมตรกันเลยทีเดียว คาดว่าจะยกสาธารณะแล้วด้วยในเว็บกรมที่ดินเนี่ยเลขโฉนดไม่ขึ้นแล้วนะครับไฟฟ้า3เฟสแรงสูงเข้าแล้วนะครับเกือบถึงหน้าโกดังที่นำเสนอแล้ว ขาดอีกประมาณสัก 10 เมตรได้ประมาณนี้เลี้ยวซ้ายออกไปนิดนึงก็จะเป็นแยกไฟแดงที่จะเลี้ยวเข้า ศาลาแดงหรือหนามแดงออกไปสังฆสันติสุขเข้า เขตหนองจอกตลาดหนองจอกได้นะครับนี่เลยนะครับก็สวยๆเลยไปตัวเมืองฉะเชิงเทราก็ประมาณสัก 20 โลเลี้ยวซ้ายไปนิดนึง ก็จะมีตลาดอยู่ 2 ตลาดนะตลาดสุวินทวงศ์เนี่ยประมาณ 5 กิโลตลาดปองพลประมาณ 6 กิโลครึ่งนะครับเลี้ยวขวาไปก็จะไปเข้า กรุงเทพมหานครนะครับไปตลาดมีนบุรี นั่นคือฮาราจูกุไทยแลนด์นะครับยังเห็นอยู่นี่รถวิ่งกันขวักไขว่เลยถนนสุวินทวงศ์นะครับเข้าซอยมาเพียง 300 เมตรนะครับไปตลาดมีนประมาณสัก 26 กิโลประมาณนี้คร่าวๆนะครับนี่เลยนี่เลย เนื้อที่ 1 ไร่ 3 งาน 18 ตารางวานะครับก็ปลูกโกดังเกือบเต็มพื้นที่เลย เนื้อที่พื้นที่ใช้สอยในโกดังเนี่ยประมาณ 1,536 ตารางเมตรนะแล้วก็จะมีส่วนของออฟฟิศอยู่ด้านหน้าประมาณสัก 90 ตารางเมตรได้พื้นที่ใช้สอยรวมเนี่ย 2,872 ตารางเมตรนะครับ นี่นะครับอันนี้เป็นถนนซอย นู่นเลยยาวไปจนถึงเชื่อมกับถนนสังฆสันติสุขได้เลยนะครับออกเชื่อมกับถนน สังฆสันติสุขซอย 62 นั่นเองนี่เลยนะครับ อ๋อไฟฟ้า3เฟสแรงสูงเข้าถึงแล้วนะครับนี่มีหม้อแปลงเรียบร้อย โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน โครงสร้างมาตรฐานนะพื้นก็ รับน้ำหนักได้ถึง 30 ตันกันเลยทีเดียวนะครับนี่โกดังสวยๆใหญ่ๆเลยด้านหน้าอันนี้จะเป็นออฟฟิศนะมีห้องอยู่ 2-3 ห้องเดี๋ยวเข้าไปดูในออฟฟิศกันก่อนละกันนะครับ ถ้าได้สนใจก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ 0959022479 สุขุมบ้านและที่ดินนะครับอันนี้จะเป็น 1 ห้องนะ ก็เพดานสูงแบบนี้เลยฝ้าฉาบเรียบนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นห้องนี้ห้องใหญ่มีห้องน้ำส่วนตัวแล้วก็จะมีห้องด้านหลังอีกด้วยนะครับ ก็ขออภัยเข้าเท่านี้ละกันประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นออฟฟิศทำเป็นออฟฟิศได้นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในส่วนของโกดังนะครับตรงออฟฟิศนี้พื้นที่ใช้สอยรวมเนี่ยประมาณ 90 ตารางเมตรนะแล้วก็ในส่วนของโกดังเนี่ยประมาณ 1,536 ตารางเมตร มีห้องพักคนงานอยู่ ด้านซ้ายกับด้านหลังนะ ห้องพักคนงานทั้งหมดมี 17 ห้อง มี 17 ห้องนะครับ หลังคาโครงเหล็กนะครับ เมทัลชีตแบบนี้ นี่เลย ท่านใดสนใจนะครับกำลังมองหาที่สำหรับสร้างโกดังแถวแถวสุวินทวงศ์นะครับ ประมาณนี้สุวินทวงศ์หนองจอก ลองแวะเวียนมาเยี่ยมชมที่นี่ได้นะครับ สุวินทวงศ์ 57 นะครับ เข้าซอย 300 เมตร เยื้องๆกับ ถ้ามาจากมีนบุรีเนี่ยเลยฮาราจูกุมานิดนึงก่อนถึงแยกไฟแดงนะครับ ก่อนถึงแยกไฟแดง นี่เลยนี่เลย สวยทำเลดีนะครับ พื้นนี่ รับน้ำหนักได้ 30 ตันนะครับ รถเทรลเลอร์รถ 10 ล้อเข้ามาได้เลยเข้ามาได้เลยนะครับ นี่นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างหลัง ด้านข้างกับด้านหลัง จะเป็นในส่วนของ ห้องพักคนงานนะครับ ห้องพักคนงาน นี่อยู่ด้านนี้ เลย สนใจดูคลิปนี้แล้วชอบโกดังที่นี่นะครับ แคปรูปส่งไลน์สะดวกสุดนะครับ ID ไลน์ผมจำง่ายมาก @home4 นะครับ @home บ้านเลข4ฝั่งนี้จะมีอยู่ 7 ห้องนะ ห้องพักคนงานนะครับ นี่เลยก็ เจ้าของเดิมบอกว่า คนงาน 50-60 คน เคยอยู่ได้นะครับ เคยอยู่ได้อยู่มาแล้วนะครับตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของ ห้องทำครัว ล้างจานอะไรประมาณนี้อ่ะส่วนตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำห้องน้ำมีทั้งหมด 10 ห้องนะครับ มีทั้งหมด 10 ห้อง แล้วก็จะมี ห้องพักอีก ตรงนี้อีก 10 ห้องนะครับ นี่เลย สุวินทวงศ์57 นะครับ เนื้อที่ 1 ไร่ 3 งาน 18 ตารางวานะครับ นี่โกดังสวยๆมีห้องพักคนงานเรียบร้อยตรงนี้จะมีข้างล่าง 5 ห้อง ข้างบน 5 ห้องนะครับ ก็รวม ทั้งหมดเนี่ย2ชุดเนี่ย17 ห้อง 17 ห้องนะครับ ประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับท่านใดที่กำลังมองหาซื้อที่ดินสำหรับสร้างโกดัง หรือจะหาซื้อโกดังนะครับ แถวสุวินทวงศ์แถวฮาราจูกุไทยแลนด์แถวสน.สุวินทวงศ์นะครับ หาโกดังระแวกนี้ลองแวะเวียนมาเยี่ยมชมที่นี่ได้นะครับ สุวินทวงศ์57 นะครับ เข้าซอย 300 เมตร โกดังสวยๆ บนเนื้อที่ 1 ไร่ 3 งาน 18 ตารางวานะครับ แบบนี้นี่เลยก็ฝากกันไปด้วยแล้วกันนะครับสำหรับโกดังสวยๆทำเลดีที่นี่นะครับ ก็ขอจบรายงานเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งช่องผมไว้ด้วยนะครับ ผมจะมีรีวิวบ้านที่ดินอัปเดตให้ชมเป็นประจำนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย